สวัสดีครับ พี่น้องชาวเลียวทุกท่านทุกคนครับ ครับ มื้อเช้านี้นะครับ สิมีแนวนำเสนอพี่น้องก็คือ การบำรุงสุขภาพร่างกายนะครับ มื้อนี้ผมมีแนวบำรุงร่างกายก็คือ ไข่สองฟอง ไข่สองฟอง แล้วก็มีพริกไทยนำนะครับ พริกไทย นี่เป็นอาหารว่างนะครับ ตอนเช้า พริกไทย พริกไทย ก่อนจะกินไข่นะครับ ต้องกินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำเปล่าก่อน กินน้ำเปล่าก่อน นี่เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ อาหารของกระเพาะอาหาร ก็คือทำให้กระเพาะที่เป็นแผลนี่รักษาได้ ก็คือดื่มน้ำตอนเช้า แล้วสิการเฮ็ดให้การขับถ่ายดีขึ้นนะครับ ในการเข้าห้องน้ำต่างๆ จะดีขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะกินไข่ลวก ไข่ลวกนะครับ ไข่ลวกสองฟอง วันละสองฟองนะครับ ไข่ลวกนี่ ลวกสัก 2 นาทีนะครับ น้ำตามลงไปครับ เช้านี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเลียวทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ